เอาละครับมาติดตามความเคลื่อนไหวครับในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลกันนะครับในช่วงของ Crypto Focus นะครับอย่างที่บอกไว้เลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่าช่วงนี้ตลาดยังผันผวนสุดๆเลยนะครับขึ้นลงในแต่ละวันเนี่ยวันหนึ่งขึ้นอีกหนึ่งวันลงตลาดเองถือว่าผันผวนเลยนะวันนี้ถ้าตรวจสอบความเคลื่อนไหวกันนะครับแต่ละเหรียญเป็นอย่างไรกันบ้างขอเริ่มต้นแน่นอนครับพี่ใหญ่นะครับยังไม่ทะลุผ่านแนวต้านสำคัญ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะครับ สามหมื่นสองพัน เองก็ยังไม่เห็นด้วยล่าสุดเองราคาเองก็ปรับตัวลงมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับประมาณ สามหมื่นสองพัน กว่าดอลลาร์ส่วนตัว Ether ครับ Ethereum ครับวันนี้ปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กๆนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ส่วนตัว บี เอ็น บี ครับ Binance นะครับแม้ว่าช่วงนี้จะมีข่าวไม่ค่อยดีออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับแต่ล่าสุดเองราคาเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นไปประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ด้วยกันแต่อย่างที่บอกไว้นะครับว่าภาพของตลาดเองค่อนข้างที่จะผันผวนหนักแต่ถ้าไปดูกราฟทางเทคนิคนะครับอย่าง Bitcoin เนี่ยเราเห็นราคา Bitcoin นะครับแท่งเทียนเป็นสีแดงมา เก้า แท่งติดติดกันแล้วนะครับหลายคนมีคำถามขึ้นมาทันทีว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นหรือยังวันนี้คงต้องมาหาคำตอบกันนะครับวันนี้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับคุณพีรพัฒน์ หาญคงแก้วประธานเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนนะครับจากทาง Cryptomind Advisory คุณหาญสวัสดีครับ
สองโมงครึ่งใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณหาญครับแท่งเทียน Bitcoin นี่ลงมาเก้าแท่งติดๆกันแล้วนะฮะถึงเวลาขาขึ้นหรือยังครับคุณหาญ
ฮัลโหล ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายัง นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ ภาพใหญ่มันยังไม่ดีอยู่นะฮะในลักษณะของตัวเลขด้านเงินเฟ้อ
อ่า
คือตอนนี้ตลาดเขา price in ไปประมาณหนึ่งตรงที่ว่านักลงทุนส่วนใหญ่ประมาณ ผมว่าน่าจะเกือบทั้งหมด
อืม
นะฮะหรือสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าคราวหน้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ตลาด price in ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทีเนี้ยเนี่ยส่วนที่มันต้องระวังคือเราต้องดูวันที่สิบนี้มันจะมีการประกาศตัวเลขเงินตัวเลขออกของ ซี พี ไอ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติไอ้ดัชนีเนี้ยออกมาแล้วตัวเลขมันดูไม่ค่อยดีมันก็จะเป็นเหตุผลต่อไปให้เอ่อเฟดเนี่ยคือเอ่อ ทำการขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือทำ คิว ที ต่อไม่มีการผ่อนปลนพอถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเนี้ยมันออกมาดีเขาอาจจะผ่อนปลนอะไรได้บ้างเราอาจจะให้ได้เห็นสภาวะตลาดที่แบบว่ามันดีขึ้นนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติถามว่าตอนนี้เป็นยังไงก็ไม่ต้องรีบลงทุนมากถ้าเกิดสมมติให้เก็บสะสมก็เก็บสะสมแต่ตัวบนบน
อืม
top three ไปก่อนอย่าเพิ่งเล่นอะไรเสี่ยง
อืม
นะฮะเพราะว่าตอนนี้เฟดห่วงเงินเฟ้อว่าถ้าเกิดสมมติเกิด recession เนี่ย มันจะแย่ที่สุดเพราะฉะนั้นในภาพรวมของระยะยาวตอนนี้สภาวะตลาดก็ยังไม่ค่อยดีก็คือจะอยู่ในลักษณะไซด์เวย์แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อภาพตัวเลขเงินเฟ้อมันแย่มากๆแล้วเฟดใช้มาตรการที่รุนแรงก็อาจจะลงได้มากกว่านี้
อืม
นะฮะ ส่วนใหญ่คือลักษณะตอนนี้เป็นอย่างนี้แหละถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะลบมาเก้าแท่งก็ตามแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยไอ้ลบเก้าแท่งนี้มันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
อ่า
อยู่นะฮะ
ครับ คุณฐานะสมมติว่าถ้าตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ วันพรุ่งนี้เนี่ยมันเพิ่มมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้มีโอกาสเลยไหมครับว่าการประชุมเฟด สิบสี่ สิบห้า มิถุนายนอาจจะเห็นเฟดขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เออผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนี้ว่าเหมือนกับเขาจะเพิ่มขึ้นมากกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะว่าถ้าถ้าตามมาตรการที่เขาออกมาเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะแล้วเพียงแต่ว่า
อืม
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดสมมติตัวเลขออกมาดีเนี่ยเอ่อเฟดเขานักลงทุนเขาก็จะพยากรณ์กันว่าเอ้ยคราวหน้าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยน้อยกว่านี้ก็ได้
อืม
เพราะว่าในความเป็นจริงถ้าเกิดสมมุติเราอิงจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตอนที่เหมือนกับเฟดบอกว่าจะทำ มีมาตรการจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเขาวางแผนไว้แต่สุดท้ายมันมักจะทำตามแผนไม่ได้สุดท้ายก็คือเหมือนกับเอากลับมา เอ่อเพิ่มดอกเบี้ยน้อยลงหรืออัดฉีดเงิน เหมือนเดิมซึ่งตรงเนี้ย
อืม
เวลาที่เหมือนกับตลาดมัน react อะไรมันจะ react ไปก่อน
ครับ
อย่างเช่นตอนนี้นักลงทุนประมาณแปดสิบคิดว่าเหมือนกับว่าเขาขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ตลาดก็ปรับสภาพไปตามนั้นทีนี้พอถ้าเกิดสมมติตัวเลข ซี พี ไอ ออกมาไม่ดีปุ๊บ ตลาดมันก็จะปรับตัวตามทันทีเพราะว่านักลงทุนจะคาดว่าเฟดจะต้องทำอะไรที่รุนแรงกับตลาด
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติออกมาดี นักนักลงทุนก็จะเดาว่าเอ้ยเฟดคงไม่ทำอะไรรุนแรงหรอก ตลาดก็จะตีตัวกลับมาขึ้นครับ
อืมครับหลักๆเลยก็คือต้องจับสัญญาณทั้งเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ตัวทิศทางอัตราดอกเบี้ยภาพของตลาดมันจะไซด์เวย์แบบนี้ไปอีกนานไหมฮะ
ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้อีกนานตามใดที่เหมือนกับว่า
อืม
เอ่อนโยบายการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ตัว คิว ที ตรงนี้ยังอยู่ในระยะยาวมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราดูภาพภาพในระยะสั้นถามว่าตอนนี้เล่นอะไรได้บ้าง
ครับ
<coughs> ก็เล่นได้แต่ตัวใหญ่ๆแค่นั้นเอง บี ซี Ether บี เอ็น บี นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้ Ether มีกระแสเรื่อง The Merge อยู่
อืม
ถ้าเกิดสมมุติเราจับกระแสได้ก็อาจจะเป็นเวฟเล็กๆที่เราพอจะเล่นได้นะฮะ
อืมครับคุณหานะถ้าอย่างตัวตัว Bitcoin เองเนี่ยเรามองกรอบไว้ไหมครับว่ากรอบเองเนี่ย Bitcoin พยายามที่จะทะลุ สามหมื่นสองพัน แต่ก็ยังไม่ผ่านไปเลยกรอบเขาอยู่ที่น่าจะประมาณสักเท่าไหร่ฮะในรอบนี้ฮะในช่วงสั้นๆ
ถ้าเกิดสมมติว่าในช่วงสั้นๆผมคิดว่าถ้าเกิดมันคือเนื่องจากคริปโตมันผันผวนได้มากผมคิดว่ามันจะยิ่งวิ่งอยู่ที่ถ้าเกิดไม่มีอะไรพิเศษ
อ่า
มันจะวิ่งอยู่ ถ้าเกิดสุดๆเลยก็คือประมาณ สามหมื่นสามพัน ต่ำสุดก็น่าจะประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเป็นไปตามที่คาดการณ์ทุกอย่างแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตลาดตีตัวกลับมาดีเช่นเหมือนกับว่าอ่าตัวเลข
อืม ครับ
ซี พี ไอ ออกมาดีเฟดมีการผ่อนปลายผ่อนผ่อนปลนนโยบายอะไรบางอย่างในช่วงแบบเดือนข้างหน้าเนื่องจากคริปโตมันผันผวนจริงมันอาจจะวิ่งขึ้นมาที่เหมือนกับว่า
อืม
สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน ได้ สบายๆเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นไปตามเป็นไปตามคาดการณ์ก็คือจะอยู่ในช่วงแกลบประมาณนี้แหละถ้าถ้าเกิดสมมติเฟดทำอะไรรุนแรงขึ้นก็อาจจะลงไปอีก
อืม
นะฮะ
อืม ครับ แต่หลักๆก็เอาเอาอ่า
แต่ถ้าเกิดกรอบผมก็ตีประมาณนี้คือถ้าเกิดสมมติขึ้นขึ้นไม่เกินไม่ไม่น่าจะเกิน สามหมื่นสามพัน ถ้าลงไม่
อืม
ไม่เออไม่ลงไปต่ำกว่า สามหมื่นแปดพัน นะฮะ
ครับ แต่ก็อย่างที่คุณหานบอกว่าเน้นตัวใหญ่ไว้ก่อนแล้วกันนะ Bitcoin Ether ตัว บี เอ็น บี ด้วย ถ้าพูดถึงตัว บี เอ็น บี เองโอ้โหที่ผ่านมาก็บอกโอ้โหข่าวไม่ค่อยดีเยอะเลยนะ ทั้งถูกเรื่องลือกันว่าถูกทางกลตตรวจสอบ ทางรอยเตอร์ออกมาบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินด้วยคุณหาน มันมีผลต่อตัว บี เอ็น บี ไหมฮะ
จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติเราไปดูตอน wave ที่แล้วที่ตอน
อืม
Bitcoin ตกจาก สี่หมื่น กว่าลงมา สามหมื่น
ครับ
อ่ะเราจะเห็น บี เอ็น บี เอ่อตกไปเหมือนกันเราจะเห็นบี
อืม
เอ็น บี ตกร่วงไปประมาณแบบสองร้อยห้าสิบเลย หรือว่ารู้สึกต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบนิดนึงด้วยแต่ประเด็นคือมันสามารถกลับมา correction ที่ประมาณแบบเกือบเกือบสามร้อยได้เร็วมากเมื่อเทียบกับ Bitcoin ที่เหมือนกับว่า correct แค่นิดเดียว
อืม
คือจริงๆผมมองว่าตอนนี้ บี เอ็น บี ถ้าเกิดสมมุติเทียบกับ ตอนราคาตก เวฟที่ผ่านมามันทำผลงานได้ค่อนข้างดีแล้วในราคาตอนนี้ส่วนกระแสข่าวรอยเตอร์ที่ที่ออกมาเนี่ยจริงๆผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่ไม่เคยเล่นคริปโตก็อาจจะรู้สึก
อืม
panic อยู่ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นคนที่เล่นคริปโตอยู่แล้วจะรู้ว่าเหมือนกับข่าวพวกนี้ไม่ใช่ข่าวที่แบบต้อง
ครับ
panic อะไรเท่าไหร่นะ
อืม ครับ
นะฮะ
ก็แปลว่ายังลงทุนได้อยู่ในมุมของคุณหาน
ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าในลักษณะเก็บสะสมคือเราก็ต้องยอมรับว่าเหมือนกับว่าตอนตอนนี้ตลาดมันไม่ค่อยดีถ้าเกิดสมมุติลงทุนน่ะก็อย่าอย่าคิดว่าเหมือนกับเฮ้ยลงวันนี้แล้วเราจะเก็งกำไรได้สูงๆมันมันไม่มีทางที่ตลาดจะตีตัวกลับมาแบบสูงๆได้ในกระทันหันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติลงก็ลงในลักษณะเข้าใจว่าอ่ะเราลงเก็บสะสมเพื่อรอรอโอกาส
ครับ อ่า ครับ อืม อืม
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติลงก็คืออย่าลงกระสุนทุกนัดเอ่อให้เก็บกระสุนไว้บ้างครับ
ครับ <laughs> ทยอยทยอยไปนะฮะก็อย่างที่คุณหานแล้วก็หลายๆท่านเองก็มองว่ายังไงช่วงนี้ตลาดเนี่ยความผันผวนมันก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แต่ถ้าเรามองกันไปยาวๆหน่อย ภาพขาขึ้นรอบใหม่
ผมว่า ผมว่ามันไม่เชิงมันไม่เชิงว่าเหมือนกับว่าความผันผวนสูงขนาดนั้นนะมันจะเป็นความตอนนี้คือมันเป็นไซด์เวย์ในลักษณะขาลงคือมันจะไม่มีคือกรณีที่เหมือนกับว่ามันอยู่ๆมันกระชากลงอ่ะก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันจะมันก็ไม่ได้หมายความว่าแบบมันจะมาแบบเว้ยคือมันจะไม่ได้เป็นรถไฟเหาะ
มันมัน อ่า ครับ อืม อืม อ่า
อ่าตอนนี้มันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปเรื่อย
ค่อยๆขึ้นนะฮะ
ถ้าถามว่าสมมุติว่าครับ
<laughs> ครับ
ถ้าสมมติว่าถามว่าตลาด รอบใหม่เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่โดยโดยส่วนตัวนะผมว่าเผลอๆอาจจะปีหน้าด้วยซ้ำเผลอๆแล้วเผลอๆปีหน้าอาจจะยังไม่มาด้วยซ้ำตราบใดที่เหมือนกับว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังไม่ดีขึ้นแต่ว่าประเด็นคือเฟดเนี่ยเขามันเขาจะ
อ่า ครับ อืม ครับ
ปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะของตลาดว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ตลาดมันเป็นยังไงบ้าง คือถ้าเกิดสมมุติว่าตลาดมันแย่มากแล้วเขามองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้ตัวเลขออกมาดี เขาอาจจะมีการผ่อนปลนซึ่งการผ่อนปลนนั้นน่ะก็ขึ้นอยู่กับว่ามันนานแค่ไหน บางทีอาจจะเดือนหนึ่งหรือสามเดือน ซึ่งมันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เหมือนกับว่าตลาดจะตีตัวกลับมาดี
อืม
นะฮะ
ครับอ่ะถ้าใครอยากรอรอบใหญ่จริงๆเนี่ย
แต่ถ้าภาพรวม ภาพรวมในระยะยาวผมมองว่าก็โดยส่วนตัวก็มองว่าเหมือนกับว่ายังไม่ดีมาก
อ่า
นะฮะ
ครับแต่ในช่วงสั้นเองอย่างที่คุณหาแนะนำ
แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณมองว่าเป็นวิกฤตเป็นโอกาสก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
อ่า ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเน้นตัวใหญ่ไว้ก่อนน่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ
อืมครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณหานะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหานนะครับคุณพีรพัฒน์นะครับหาญคงแก้วครับประธานเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนจากทาง Cryptomind Advisory นะครับภาพเลยนะฮะช่วงนี้เราจะเห็นว่ายังเป็นกรอบไซด์เวย์เคลื่อนไหวกันในกรอบค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่นะครับแล้วก็ยังถูกกดดันในเรื่องของตัวเงินเฟ้อแล้วก็การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับแต่อย่างที่คุณหานแนะนำแล้วว่าถ้าอยากลงทุนจริงๆเน้นไปที่ตัวใหญ่นะครับ Bitcoin Ether แล้วก็ตัว บี เอ็น บี ครับ